เขาถึงพูดกันไงว่านมที่รัฐบาลสเปคมาเนี่ยแม่งเป็นนมสเปคเทพและงบประมาณในการจัดซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเชี่ยเยอะมากสิ่งที่ควรจะเป็นก็คืออะไรฝ่ายของภาครัฐที่รับซื้อเนี่ยมันควรจะเอานมทุกอย่างสกรีนถูกป่ะเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับอย่างนั้นมันง่ายเกินไปครับกระบวนการเรียกสินบาทค่าสินบนก็ได้เกิดขึ้นสร้างถนนฮั้วได้นมโรงเรียนแม่งก็ฮั้วได้มีความเลวร้ายอย่างหนึ่งที่เกิดกับน้องๆเด็กๆมันมีการฮั้วกับโรงเรียนด้วยเฮียสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ TALK Control แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นรายการใหม่นะครับก็รายการนี้ผมจะมาแชร์มาพูดมาเล่าหรือเปิดเรื่องราวบางอย่างที่ทุกๆคนอาจจะมองข้ามหรือว่าลืมให้ความสำคัญกับมันไปละกันแต่เรื่องราวนั้นใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่ผมหยิบมาพูดมาคุยกันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องราวใกล้ตัวมากๆเลยเว้ยซึ่งก็ถ้าใครมีลูกนะก็จะเรียกว่าใกล้แบบแนบชิดแต่ถ้าใครไม่มีลูกนะยังโสดหรือมีมีคู่ครองอยู่แต่ยังไม่คิดจะมีบุตรนะก็เรียกว่าคุณก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อของเรื่องราวของนมโรงเรียนเว้ยทุกคนผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าบ้านผมเนี่ยมีเด็กเล็กสองคนนะผมเนี่ยจะได้นมโรงเรียนมาจากที่โรงเรียนแจกเนี่ยบ่อยมากๆนะครับแล้วก็ได้เยอะมากๆในช่วงปิดเทอมกับช่วงโควิดปีสองปีที่ผ่านมานะครับเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตรงวันวันหนึ่งเนี่ยลูกสาวผมคนโตก็ได้มาบอกว่าเอ้ยพ่อนมมันเปรี้ยวนะเพราะว่าโอเคเฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวผมก็ลองมาชิมดูมันก็คืออาการของนมบูดนะครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอาจจะเป็นการเก็บไม่ดีอากาศร้อนหรือเปล่านะครับเรื่องราวก็ผ่านพ้นไปนะครับจนผมได้มาเห็นดราม่าในโซเชียลเว้ยหลายคนน่าจะเคยเห็นนะน่าจะหลายเดือนแล้วอ่ะคือเป็นดราม่าเกี่ยวกับผู้ปกครองท่านหนึ่งที่มาพูดถึงนมโรงเรียนในทางที่ว่ามันไม่มีคุณภาพแล้วก็เอาไปให้หมากินนะผมเข้าใจผู้เป็นแม่เป็นพ่อบุปการีทุกคนนะเว้ยว่าเพราะจริงๆนมโรงเรียนเนี่ยมันมีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยผมก็เข้าใจเจ้าของเรื่องนะเพราะว่าผมดันได้เจอกับตัวไงว่าเออมันมีนมที่เสียจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้โทษระบบหรือหรือเหมารวมทั้งหมดว่าไอ้นมโรงเรียนเนี่ยมันมีปัญหานึกออกปะแต่การบอกว่าแต่การจะพูดว่าเอาให้หมากินดีกว่าอะไรแบบนี้เออผมว่ามันแรงไปนะเพราะว่าเอ่อบางคนก็อาจจะเดือดร้อนนะแล้วการที่มีนมคุณภาพดีๆกินเนี่ยแล้วฟรีด้วยนะเพราะเป็นการแจกนะครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะควรจะรักษานโยบายกิจกรรมนี้เอาไว้นะหลังจากนั้นเวลาล่วงเลยไปอีกนะจนประมาณเปิดเทอมล่าสุดเนี่ยเปิดเทอมเดือนที่ห้าที่ผ่านมานะครับลูกผมคนเล็กเข้าโรงเรียนอนุบาลครั้งแรกนะครับก็เด็กโรงเรียนอนุบาลของที่โรงเรียนที่ลูกผมเรียนอยู่เนี่ยก็จะได้รับนมโรงเรียนทุกวันตอนเย็นเว้ยก็คือเขาจะแจกอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมนะด้วยความที่ผมมีประสบการณ์มาก่อนที่ไม่ค่อยดีกับนมโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็เรายังพอมีกำลังที่จะซื้อนมอื่นให้ทานได้อยู่เนี่ยผมก็เลยจะเก็บไว้แล้วก็ซื้อนมท้องตลาดให้ลูกดื่มนั่นแหละนะครับ ส่วนนมโรงเรียนเราเก็บไว้นะสำหรับใครที่ขาดแคลนหรือว่าต้องการนะเออผมก็จะเก็บไว้ให้คือไม่ทิ้งนะแล้วก็ไม่ได้ให้หมากินด้วยนะครับจนมีวันหนึ่งเกิดแชทบางอย่างขึ้นในไลน์กลุ่มคือโรงเรียนเด็กเด็กเล็กเนี่ยมันจะมีไลน์กลุ่มนะครับเอาไว้คุยกับครูเอาไว้ดูรูปภาพลูกทำกิจกรรมหรือว่านอนอยู่อะไรแบบนี้นะในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนเนี่ยก็มีผู้ปกครองเว้ยโพสต์ถึงเหตุการณ์ว่านมที่ได้รับไปตอนเย็นมันบูดเว้ยทุกคนหลังจากที่มีหนึ่งคนใช่ไหมก็หลังจากนั้นก็มีเพิ่มมาเป็นสอง สาม สี่เรื่อยๆเลยที่บอกว่าคุณครูคะคุณครูครับนมมันบูดนะแล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยมีวิดีโอด้วยเทให้ดูก็เราจะได้เห็นเลยว่าคือนมมันเป็นก้อนแล้วก็มีอาการบูดนะซึ่งก็แปลกมากที่มันเกิดหลายคนหลายคนเนี่ยคือผมรู้ว่านมมันแจกกันเป็นร้อยๆกล่องเนาะต่อโรงเรียนเหลือจะเป็นพันก็ตามเนี่ยต่อหัวนักเรียนเนี่ยแต่ว่าในห้องนึงที่มีนมเสียอยู่ สอง สาม สี่ คนติดห้าคนเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็ที่บ้านผมผมก็ยังไม่รู้เลยนะนี่อยู่นี่เดี๋ยวไม่ได้แกะดูเลยนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะแกะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยผมเก็บไว้บ้างแล้วก็ให้ พี่พี่เลี้ยงให้คนที่ใกล้ชิดที่เขาเออทานได้หรือให้แม่ผมเอาไปทานเอาไปชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วนะเรื่องนี้ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปตอนที่เล่าให้ฟังตอนต้นถูกปะที่ผมได้เจอนมบูดด้วยตัวเองเนี่ยทีนี้ต่อมความสงสัยผมก็เลยทำงานไม่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบบังเอิญละมันเป็นเรื่องแบบคริติคอลบางอย่างที่มันเกิดขึ้นว่ะเกิดขึ้นกับเด็กๆด้วยนะแล้วในผมในฐานะคนเป็นพ่อเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความจริงในบางอย่างที่แปลกๆเพราะว่าแล้วก็ผมไม่ได้เพิ่งเคยได้ยินเรื่องนมเสียหรือนมมีปัญหาจากแค่ที่เล่านะมีสื่ออื่นอีกแต่ว่าเออขี้เกียจหยิบมาพูดนะเลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนมโรงเรียนมันไม่ได้มาตรฐานหรอกเพราะว่าเท่าที่เราทราบกันก็คือ มันเขียนไว้เลยว่านมโรงเรียนเนี่ยคือได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะ ตรงนี้จะเขียนไว้เลยนะว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะเออแล้วทำไมมันถึงมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังถึงมหากาพย์แห่งการโกงนมโรงเรียนเว้ยและผู้ที่เดือดร้อนก็คือเกษตรกรตาดำๆที่เลี้ยงโคนมนะครับและเด็กน้อยชั้นอนุบาลที่ต้องดื่มนมจากผลของการ corruptions ครับผมอย่างแรกนะครับต้องบอกทุกคนก่อนว่านมโรงเรียนเนี่ยได้ถูกออกนโยบายจากทางรัฐบาลนะครับไอเดียเริ่มต้นเนี่ยง่ายๆเลยคือเป็นการช่วยเกษตรกร คุณสงสัยประเทศเราเนี่ยนักการเมืองชอบช่วยเหลือเกษตรกรเนาะช่วยกันไปช่วยกันมานะมันคุ้นๆไหม อ่าทีนี้ก็จะช่วยเกษตรกรโคนมต่างๆโดยการรับซื้อไว้รับซื้อนมเนี่ยลิตรละยี่สิบบาทที่มีเศษนะเอาไปว่ายี่สิบบาทแล้วกันเข้าใจง่ายๆรับซื้อทุกๆวันนะครับและงบประมาณในการจัดซื้อนมที่ทำนมโรงเรียนเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเชี้ยเยอะมากเยอะมากเยอะกว่างบประมาณดูแลโรคซึมเศร้าอีกมั้งค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายของไอโครงการนี้ก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยจะซื้อเพื่อที่จะผลิตนมโรงเรียนให้ได้ ห้าถึงเจ็ด ล้านกล่องต่อวันนะครับและส่งไปยังทุกๆโรงเรียนนะครับทั่วประเทศให้กับเด็กชั้นอนุบาลและชั้นประถมจำนวนเฉลี่ยเจ็ดล้านคนได้ดื่มทุกๆวันเอาเป็นว่าหนึ่งวัน เด็กจำนวน เจ็ด ล้านคนในช่วงวัยอนุบาลถึงประถมก็อยู่ประมาณเป็นเด็กเล็กนะจะมีโอกาสได้ดื่มนมดีๆที่รัฐบาลเนี่ยจัดสเปคมาอย่างเทพนะอ่าเพื่อที่จะผลิตนมนี้โดยการรับซื้อจากเกษตรกรใช่ไหมแล้วก็เขากำหนดสเปคมาด้วยใครจะมาขายนมให้รัฐบาลก็รัฐบาลจะรับซื้อลิตรละยี่สิบบาทอ่าแต่ไม่ได้ว่าซื้อทุกคนก็จะมีก็จะมีก็จะมีมาตรฐานของรัฐบาลอยู่ว่าจะต้องได้มาตรฐานนี้นั้นนี้นั้นถึงจะรับซื้อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับโครงการนี้ตั้งเป้าว่าเด็กทุกคนจะมีนมกินเจ็ดล้านคนทุกๆวันวันละหนึ่งกล่องและเป็นนมที่มีคุณภาพสูงนะครับมาตรฐานมีดังนี้หนึ่งมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ พี คือมาตรฐานโรงงานมาตรฐานฟาร์มนะมีค่าไขมันนะบวกกับเนื้อนมเพียวๆที่แบบไม่ผสมอะไรเลยเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดเก้าห้า หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีเซลล์โซมาติกไม่เกิน ห้าแสน ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรมีปริมาณเนื้อนมรวมเนี่ยรวมเนื้อนมเพียวๆอ่ะไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกที่ผมดูตัวเลขเนี่ยผมก็งงๆว่าเออแล้วมันเยอะมันน้อยหรือวะแต่พอผมได้เอาไปเทียบกับยี่ห้อท้องตลาดซึ่งพูดไม่ได้แล้วก็เอาข้อมูลมาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันจะดูแบบเออเป็นการเปรียบเทียบเกินไปบ้านเราเนี่ยแม่งแปลกอย่างนะมันเป็นประเทศที่ผู้บริโภคไม่สามารถเอาสินค้าในท้องตลาดมาเปรียบเทียบหรืออะไรแบบแฟกแฟกได้แบบชัดเจนแล้วก็โชว์แบรนด์ได้ไม่รู้เหมือนกันผมก็เปรียบเทียบดูจากข้อมูลแล้วปรากฏว่ามันเป็นมาตรฐาน rate ที่ค่อนข้างสูงเลยท่านผู้ชมแล้วก็ rate เนี้ยถ้าเกิดคุณไปดูในนมท้องตลาดหรือนมยี่ห้อดังๆเนี่ยมันจะอยู่ในราคาหลักสิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทขึ้นไปนะครับราคาอยู่ประมาณนี้ซึ่ง rate เนี้ยคือมันได้มาตรฐานเลยเว้ยเขาถึงพูดกันไงว่านมที่รัฐบาลสเปคมาเนี่ยแม่งเป็นนมสเปคเทพแล้วก็เป็นนโยบายที่ต้องการให้เด็กทุกคนเจ็ดล้านคนเด็กเล็กมีนมกินโดยที่พ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินซื้อทุกวันประหยัดเงินไปหลายร้อยบาทมากๆแน่นอนไอเดียที่เริ่มที่ดีแบบนี้มักจะเกิดปัญหาถ้าคนที่เป็นฟันเฟืองหรือกลไกแม่งชั่วเพราะนั้นผมจะมาเล่าขั้นตอนการ corruptions ง่ายๆของไอ้นมโรงเรียนนี้แล้วก็เริ่มต้นเลยนมเนี่ยมันจะออกมาจากวัวถูกปะวัวมันก็จะปั๊มนมออกมาซึ่งเกษตรกรเนี่ยพอรู้เกษตรกรต่างๆเนี่ยที่เป็นฟาร์มโคนมเนี่ยพอรู้ปุ๊บว่ารัฐบาลจะประกาศซื้อทุกคนก็สนใจเพราะว่าเขาซื้อแน่นอนซื้อชัวร์และปริมาณไม่จำกัดด้วยคือคุณมีของยัดที่เขาขออย่างเดียวผ่านมาตรฐานรัฐบาลแม่งซื้อหมดทีนี้คนที่อยากจะขายรัฐบาลเนี่ยแม่งมีเยอะแน่นอนถ้าถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มีใครเคยเห็นนะขนาดนมที่บริษัทที่ผลิตนมเอกชนบางยี่ห้อยังมาทำนมส่งให้รัฐบาลเลยเป็นนมโรงเรียนนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าโครงการนี้คนสนใจมากคนก็แห่อยากจะขายอยากจะขายนมให้กับรัฐบาลทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับคนที่จะมาขายนมที่เป็นไม่เป็นฟาร์มก็ดีเป็น dealer เป็นคนกลางก็นี่ก็ดีเป็นโบรกเกอร์ก็ดีโบรกเกอร์นมวัวก็มีนะเอออะไรต่างๆนานาบางคนฟาร์มขายไม่เป็นอาจมีคนกลางไปรับซื้อมานะคุณน่านึกออกอ่ะแม่งเหมือนทุเรียนเหมือนสินค้าทุกอย่างบนประเทศเรามันก็ได้ถ้าไม่ฟาร์มขายตรงเองก็จะมีคนกลางมีคนกลางของคนกลางของคนกลางอีกทีนึงอ่ะเออซ้อนๆกันไปก็แบ่งกำไรกันไปอะไรเงี้ยทุกคนก็แห่กันมาขายของให้กับรัฐบาลขายนมให้กับรัฐบาลสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็เลยเกิดช่องโหว่ ทางกิเลสตัณหาขึ้นมาเว้ยอ่าทีนี้รัฐบาลบอกรับซื้อไม่จำกัดใช่ไหมแล้วคนไม่แห่มาเลยอ่ะสิ่งที่ควรจะเป็นก็คืออะไรคือฝ่ายของภาครัฐที่รับซื้อเนี่ยมันควรจะเอานมทุกอย่างที่เขาเอามาต่อคิวอ่ะสกรีนถูกป่ะมาตรวจคุณภาพตรวจคุณภาพตรวจคุณภาพใครผ่านรับใครผ่านรับใครผ่านรับนี่ก็จะเป็นเราจะเป็นประเทศที่พัฒนานึกออกป่ะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับอย่างนั้นมันง่ายเกินไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาครัฐในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนั้นเนี่ยก็มองเห็นช่องทางที่จะรวยทางรัฐนั่นเอง <laughs> ก็ทำยังไงครับเขาก็มองว่าเฮ้ยในเมื่อพวกมึงอยากจะมาขายให้กูใช่ไหมได้กูเป็นคนตัดสินใจเขาก็ประกาศเลยว่าไม่ได้ประกาศหรอกผมสมมุติเป็นการ์ตูนตลกตลกแต่ประมาณว่าเขาก็สื่อให้ให้คนที่มาขายเนี่ยไม่ว่าจะด้วยตัวเองสื่อหรือทางอ้อมอะไรก็ตามนะ corruptions นะทุกคนนึกภาพออกใช่ป่ะก็บอกไปว่าโอเคใครอยากจะมาขายติดต่อผมก่อนนะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับใต้โต๊ะแน่นอนก็จะมีสินบาทค่าสินบนใต้โต๊ะโอเคคุณอยากผ่านอยากผ่านได้ขายกับรัฐบาลใช่ไหมมามามาผมขอกี่เปอร์เซ็นต์หรือผมคุณจะเอาใต้โต๊ะเท่าไหร่กระบวนการเรียกสินบาทค่าสินบนก็ได้เกิดขึ้นพัวพันนัวเนียกันไปหมดเพราะฉะนั้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเกษตรกรหรือคนกลางหรืออะไรก็ตามที่ที่มาขายนมให้ให้รัฐบาลเนี่ยมันก็จะถูกไซซิ่งลงขึ้นมาเพราะว่าบางส่วนก็ไม่สู้บางส่วนก็เอากลับไปขายเหมือนเดิมบางส่วนสู้ก็แน่นอนเงินก็เข้ากระเป๋าไอ้หน่วยงานที่ตัดหน้าก่อนจะเอานมเข้าระบบนึกออกไหมแล้วความเหี้ยยังไม่จบแค่นั้นพอมันเกิดโกงที่ตัวรับไอ้ตัวกลางเอามั่งตัวกลางที่เป็นโบรกเกอร์แม่งไปดีลกับไอ้คนรับอีกทีนึงที่เป็นภาครัฐว่าพี่ผมขอโควต้าห้าโรงสิบโรงนะก็ไปดีลไปประกาศเลยว่าโรงผลิตนมไหนหรือฟาร์มไหนอยากจะเข้ากับผมก็มาดีลเรื่องกับผลกำไรกันขาดทุนกันก็ว่าไปนึกออกไหมทีนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าอำนาจตัดสินใจมันดันอยู่ที่กลุ่มกลุ่มเดียวอยู่ที่คนคนเดียวที่ภาครัฐนะว่าจะเอาไม่เอาอะไรโดยไม่รู้ใครตรวจสอบจริงๆมันมีคนตรวจสอบแหละแต่คนตรวจสอบคุณว่านะคนตรวจสอบก็เอาด้วยก็ประมาณนั้นนะนี่คือโครงสร้างให้คุณเห็นความเน่าเฟะง่ายๆอ่ะมันก็ผมว่าเป็นทุกเป็นทุกการ trading ของอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอ่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรหัวประมูลสร้างทางรถไฟสร้างถนนที่อะไรไม่เกี่ยวหมดมันจะประมาณนี้หมดสร้างถนนหัวได้นมโรงเรียนแม่งก็หัวได้ถูกป่ะใครไม่จ่ายคุณก็ไม่ได้ขายไงหรือถ้าคุณจ่ายไม่ตรงเขาเรียกเพิ่มคุณไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจมีโดนกลั่นแกล้งโดนเอ่อสกรีนไม่ผ่านนะครับ test ไม่ผ่านบ้างมีสารนั้นนู้นนี้เจือปนบ้างนมโดนตีกลับเจ๊งเหตุการณ์เป็นแบบนี้ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนมเนี่ยพอผู้ผลิตมันขายแล้วไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกปะเพราะว่าขายให้รัฐบาลเนี่ยมันจะต้องแบ่งเว้ยมันต้องแบ่งกำไรหรือเงินบางอย่างให้คนนั่นให้นายคนนี้ให้นู่นให้นี่เกิดอะไรขึ้นครับมาตรฐานบางอย่างของนมโรงเรียนเนี่ยมันก็ลดด้วยแต่แน่นอนไม่ใช่ทุกโรงแต่คุณอย่าลืมนะว่ามันทั่วประเทศที่ยากมากแล้วแต่ละโซนก็ไม่ได้ไม่ได้โรงงานเดียวกันบางทีก็จังหวัดนี้โรงงานนี้จังหวัดนี้โรงงานนี้จังหวัดอีกภาคหนึ่งโรงงานหนึ่งมันก็มาตรฐาน มาตรฐานมันมีที่รัฐบาลกำหนดแต่มาตรฐานไอ้คนตรวจอ่ะมันไม่มีนึกออกป่ะมาตรฐานอยู่ที่มันนี่เข้าใจว่ามันนี่คือมาตรฐานว่าผ่านไม่ผ่านไงมันเลยเป็นแบบนั้นมีความเลวร้ายอย่างหนึ่งที่เกิดกับน้องๆเด็กๆและลูกผมก็อยู่ในอายุเดียวที่เป็นกลุ่มนี้ด้วยนะก็คือมันมีการฮั้วกับโรงเรียนด้วยเฮียฮั้วโรงเรียนนี่เฮียมากการฮั้วโรงเรียนคืออะไรครับทุกโรงเรียนจะมีโควต้าที่ไปเบิกนมได้ประมาณนี้ผมเล่าให้ฟังแบบการ์ตูนนะอย่าไปซีเรียสว่าข้อมูลตัวเลขผมไม่เป๊ะนะให้เข้าใจง่ายๆฮั้วกับโรงเรียนก็คือเข้าไปดีลโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนมันมันจะสามารถไปดีลขอนมได้เช่นสมมติโรงเรียนกอไก่เนี่ยไปขอนมโรงเรียนเช่น หนึ่งพัน กล่องเพราะว่ามีเด็กเล็ก หนึ่งพัน คนสมมติไอ้คนที่มาส่งเนี่ยก็หัวเกิดการหัวกันก็คือพี่พี่ไอ้ไอ้คนมาส่งก็บอกว่าพี่พี่เอางี้ไหมเดี๋ยวผมส่งห้าร้อยกล่องแต่พี่ตีบิลแบบพี่รับ หนึ่งพัน นะไอ้โรงเรียนก็เอาแล้วพี่ได้อะไรอ่ะบอกเอางี้พี่ตีบิลว่าพี่รับ หนึ่งพัน ใช่ป่ะพี่ตีบิลพี่รับ หนึ่งพัน แต่ว่าส่วนต่างอีกห้าร้อยอ่ะยังไงเราเบิกมาเนี่ยจากรัฐบาลเราได้เต็มถูกป่ะมันก็มีส่วนต่างที่เป็นผลกำไรอะไรเงี้ยเราแบ่งกำไรกันแบ่งเป็นเม็ดเงินน่ะแต่ส่วนกล่องนมอ่ะก็โรงเรียนเอาไปแค่ห้าร้อยกล่องพี่ก็แจกบ้างไม่แจกบ้างก็ได้แจ้งว่านมหมดก็ได้เด็กที่ไหนไปตรวจบิลไม่มีเด็กผู้ปกครองมึงได้กล้าเดินไปโรงเรียนป่ะถามเอ่อท่านผอ.ครับรอบนี้นมโรงเรียนจากรัฐบาลได้มาทั้งหมดกี่กล่องครับแล้วก็เอ่อนับได้กี่กล่องครับที่แจกไปตรงกันไหมใครจะไปนั่งนับแบบเพราะอะไรมันแจกเด็กเอากลับบ้านทุกคนแจกเด็กเอานมกลับบ้านคือแม่งไม่สามารถตรวจได้เช็คไม่ได้อะไรไม่ได้เลยสักอย่างนึงคือการ corruptions ไอ้นมโรงเรียนเนี่ยแม่งแยบยลที่เหี้ยเพราะว่าแม่งตรวจสอบยากมากเพราะมันเป็นอะไรที่เอาไปกินแล้วก็เด็กก็เอากลับบ้านเด็กทำหายหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็กินหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วไงแล้วก็ต้องตามไปตรวจกล่องตามบ้านเหรออะไรเงี้ยมันยากมากแต่จริงๆมันทำได้นะแต่มันต้องตรวจแต่ต้นทางซึ่งเขาไม่ทำอยู่แล้วเข้าใจปะหมื่นสี่พันล้านไอ้สัตว์ โอเคผ่านเรื่องของการ corruptions ไปทุกคนน่าจะพอเข้าใจโครงสร้างนะเราไม่มีหลักฐานเนอะป่ะแต่ว่าก็มันก็มีปัญหากันเยอะมีหลายโรงงานที่ถูกตัดสิทธิ์ออกซึ่งไม่รู้ตัดสิทธิ์ออกจากที่ไม่ได้คุณภาพหรือตัดสิทธิ์ออกจากโดนกลั่นแกล้งอีกเออแม่งหลายอย่างแป๊บนึงนะก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ที่ผมมาพูดถึงอยากให้ทุกคนตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องไอ้นมโรงเรียนเนี่ยแล้วก็คือไม่ใช่ให้กลัวนะผมไม่ได้อยากให้ทุกคนกลัวนมโรงเรียนนะเว้ยแต่อยากให้ทุกคนแบบเออเข้าใจว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับกินได้นะเว้ยนมโรงเรียนถ้ามันไม่เสียหรือหรือไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรถ้าใครมีกำลังซื้อหรืออะไรก็ตามก็จะซื้อยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยนมโรงเรียนสเปคเทพจริงๆเว้ยถ้ากินได้กินซะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วิธีแก้ง่ายๆตัดแนะนำให้ตัดนะครับเพราะว่านมโรงเรียนแม่งไม่มีหลอดอยู่แล้วโรงเรียนเป็นที่อะไรก็ไม่รู้มันแม่งทำหลอดมาใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะตัดดูสักสองสามกล่องนะวันนี้นะอ่ะเรามาตัดดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต้องตัดแล้วเททุกคนทำตามผมเวลาอยู่ที่บ้านพอคุณได้นมมาเนี่ยคุณก็ตัดเลยตัดก่อนที่จะให้เด็กดื่มเข้าไปเพราะว่าเด็กบางคนที่ท้องอ่อนๆเนี่ยพอดื่มนมที่มันมันเสียเป็นก้อนแล้วเข้าไปสามารถอ่าสามารถท้องเสียได้เลยนะครับ อ่านี่เห็นไหม อันนี้คือ กินได้นะ เห็นป่ะไม่เสียอันนี้ไม่เสียนะ นี่คือล็อตเดียวกับที่ผู้ปกครองในห้องน้องๆที่ที่อนุบาลลูกชายผมเนี่ยบอกว่าเสียกันนะแต่ไม่เสียเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหกูสละแก้วเหล้าเลยเนี่ย เฮ้ยอร่อยจริงไอ้เหี้ยกูพรีเซนเตอร์นมโรงเรียนว่ะ อืมเห็นไหม เอออร่อยจริงอร่อยจริงมัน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 เหมือนนมแบบนมแบบมันเหมือนนมฝาทองสมัยก่อนที่ผมกินตอนเด็ก โอเค รออีกสักกล่องหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวกูกินอ้วกแตกเลยกินเยอะเกินเออหนึ่งกฎของรัฐบาลที่ทำการส่งนมโรงเรียนให้กับโรงเรียนให้กับโรงเรียนได้ได้กินกันเนี่ยก็คือถ้าวันหมดอายุต่ำกว่าสี่เดือนเขาจะไม่ส่งเว้ยทุกคนเขาจะไม่ส่งไปโรงเรียนแล้วทำยังไงสมมติว่าแม่งผลิตออกมาแบบเป็นหมื่นเป็นแสนกล่องเหลือคือเขาไม่ให้ส่งไปโรงเรียนถ้าใครส่งไปโรงเรียนในในช่วงที่เหลือสี่เดือนหรือต่ำกว่านั้นจะหมดอายุเนี่ยจะส่งไปโรงเรียนไม่ได้เพราะว่าเสี่ยงอันตรายต่อเด็กๆนะแล้วมึงว่าเขาทำไงทิ้งเหรอไม่มีทางมันก็จะมีผู้หัวใสบางกลุ่มเอาไปขายไว้เอาไปขายต่างประเทศอะไรก็ตามแต่กฎเหล็กของโครงการนมโรงเรียนเนี่ยก็คือนมโรงเรียนห้ามขายเลยเว้ยเพราะฉะนั้นใครเจอนมโรงเรียนขายมึงรู้ไว้เลยว่าคนขายผิดกฎหมายนะครับขายไม่ได้นะโพสต์ขายในกลุ่มยังไม่ได้เลยนะจริงๆอ่ะมันต้องให้นะเพราะมึงได้มาฟรีนึกออกปะแต่ก็บางคนก็มีเขาเอาไปขายกันถูกๆในกลุ่มในอะไรนะจริงๆโรงเรียนแจกฟรีนะห้ามขายนะเว้ยขายไม่ได้นะเว้ยเขาออกแบบนโยบายนี้มาดีที่บ้านเราอ่ะจริงๆเขาออกแบบนโยบายเก่งๆเยอะนะแต่ว่ากลไกมันเฮงซวยมานี่แก้วนี้ โอ้โหไหลเป็นโจ๊ก ไม่เสียนะเออบางคนเจอแบบเป็นก้อนเป็นอะไรผมว่าเขาเก็บไม่ดีป่าวะเพราะว่าถ้านมหลังๆอ่ะคือนมโรงเรียนมันมีดราม่าเยอะแล้วก็การตรวจสอบสูงขึ้นมากๆนะเห็นไหม เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ไม่มันเท่าอันแรกว่ะ เดี๋ยว นี่แม่งมีกลิ่นแปลกๆว่ะนี่ทุกคนท่านผู้ชมดูนะสองอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะอันแรกอ่ะมันจะมีข้างๆเขียนว่าอันรัฐบาลสนับสนุนตรงนี้นะผมไม่ให้ดูใกล้เพราะว่ากล้องมันกลับด้าน อันนี้ไม่มีเว้ยเนี่ยเห็นปะอันนี้ไม่มีเห็นไหม บ้าไม่มี อันเนี้ย ไม่มันเท่าอันนี้มันกว่าอันนี้หมดสองสี่แต่มันก็ยังไม่หมดอายุทั้งคู่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวกับวันหรือเกี่ยวกับแหล่งที่มาหรือเปล่านะอันนี้มาจากสระบุรีอันนี้มาจากปากช่องนะครับก็อันนี้มันกว่ามันอร่อยเลยอันนี้มันจะแบบเหมือน light ๆหน่อยแต่กินได้นะครับก็แล้วแต่คนชอบอันนี้กล่องแบบนี้มันจะแบบเหมือนนมที่มัน light อ่ะมันจะไม่ค่อยมันเท่านะอันนี้มันอร่อยโอเคจบการเป็นพรีเซนเตอร์นมโรงเรียนก่อนนะครับก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันนะสำหรับคลิปแรกของรายการใหม่ของผมนะก็ถ้าชอบถ้าสนับสนุนการในการหยิบเรื่องบางเรื่องที่อยู่ใต้พรมเนี่ยมาพูดมาคุยกันแต่อาจจะไม่ใช่เป็นการแฉนะเพราะผมก็ไม่อยากให้มีปัญหามากอยากจะแค่ในการแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วก็ warning บางอย่างให้ทุกๆคน ได้รับรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับจบก่อนจะจบลากันไปก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกทุกคนก็คือเราอาจจะรู้สึกแปลกใจในการกระทำของผู้คนที่ขี้โกงนะครับและเราก็รู้สึกสาปแช่งแล้วก็โกรธแค้นพวกเขานะแต่ผมอยากจะฝากเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคุณเชื่อไหมว่าผู้คนที่โกงกินหรือ corruptions หรือทำสิ่งที่มิชอบต่างๆเนี่ยในการหาผลประโยชน์จากระบบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เคยที่จะเป็นคนปกติเว้ยที่มุ่งมั่นจะเข้าไปพัฒนาประเทศหรือทำสิ่งดีๆทั้งนั้นแหละแต่ความเป็นมนุษย์บางอย่างเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยวันเวลาที่เปลี่ยนไปมันทำให้คนนั้นก็เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรืออะไรใดๆเนี่ยแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณได้ไปอยู่ในจุดๆนั้นเนี่ยคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าตัวคุณนั้นก็จะไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับมีคำพูดหนึ่งในนิยายจีนที่ผมชอบอ่านนะครับเขาบอกว่าถ้าหากคุณอยากรู้ว่าคนที่คุณรักหรือมิตรสหายของคุณนั้นเป็นคนยังไงหรือเป็นคนดีจริงหรือเปล่านะครับให้ดูวันที่เขามีเงินและมีอำนาจมากพออยู่เหนือผู้อื่นถ้าเขาไม่เปลี่ยนไปนั่นแปลว่านั่นคือทองแท้ครับผมสำหรับวันนี้ TALK Control ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ